อากาศเย็นยะเยือก จับกระดูก ยามเที่ยงคืนที่วัดพระสิงห์ แสงจันทร์ส่องลอดเมฆลงมากระทบองค์พระเจดีย์สีทองอร่าม ผมมาที่นี่ตามคำเล่าลือ เรื่องราวของศพปริศนาที่ถูกพบใต้ระฆังใบใหญ่หน้าพระอุโบสถ คืนนั้นผมปีนขึ้นไปบนหอระฆังเก่าแก่ ไม้ผุพังส่งเสียงดังเอี๊ยดอ๊าดทุกครั้งที่ขยับตัว ลมพัดแรงจนรู้สึกหวาดหวั่น เมื่อเงยหน้ามองระฆังยักษ์ ผมก็สัมผัสได้ถึงไอเย็นแปลกประหลาด มันเย็นกว่าอากาศรอบข้างมาก ผมเอื้อมมือไปแตะระฆัง ผิวสัมผัสมันสากและเย็นยะเยือก ราวกับสัมผัสร่างของคนตาย ทันใดนั้นผมก็ได้ยินเสียงกระซิบแว่วมา อย่าลงไป ผมตกใจจนแทบตกจากหอระฆัง มองลงไปข้างล่าง เห็นเงาตะคุ่มๆ เคลื่อนไหวอยู่ใต้ระฆัง เงาดำมืดนั้นค่อยๆ ใหญ่ขึ้น ราวกับมีใครกำลังปีนขึ้นมา ผมรีบลงจากหอระฆังอย่างรวดเร็ว หัวใจเต้นระรัว เมื่อถึงพื้นดิน ผมมองกลับขึ้นไป บนหอระฆังไม่มีอะไรแล้ว แต่ผมยังได้ยินเสียงกระซิบนั้นอยู่ อย่าลงไป ผมเดินเข้าไปใกล้ระฆัง มองลงไปข้างใต้ ในความมืด ผมเห็นร่างของใครบางคนนอนขดอยู่ ร่างนั้นซีดขาว ดวงตาเบิกโพลง จ้องมองมาที่ผม ผมจำได้ทันที ร่างนั้นคือชายที่เคยหายตัวไปเมื่อหลายปีก่อน ชายที่เคยเป็นคนงานของวัด ชายที่เคยปีนขึ้นไปบนหอระฆัง และไม่เคยกลับลงมา ทันใดนั้น ร่างนั้นก็ลุกขึ้นยืน จ้องมองมาที่ผมด้วยสายตาที่ว่างเปล่า แล้วค่อยๆ ยกมือขึ้น ชี้มาที่ผม พร้อมกับเสียงกระซิบที่ดังขึ้นกว่าเดิม อย่าลงไป ผมวิ่งหนีออกมาจากวัดอย่างไม่คิดชีวิต ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ผมไม่รู้ว่าร่างนั้นคืออะไร แต่ผมรู้ว่าที่ใต้ระฆังวัดพระสิงห์ไม่ได้มีแค่ความตาย